โอเคครับก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาพบกันอีกครั้งใน The Coma 2 Vicious Sister กันใน part ที่ 11 อ้าว งงดิ part 11 ทำไมถึงมาอยู่ตรงนี้ โอเคครับวันนี้ผมก็ต้องบอกไว้ก่อนนะ ว่าผมเนี่ย ได้ทำการ กลับย้อนกลับมาแก้ไขความผิดพลาดอะไรของผมเนี่ย ก่อนใน part หลังจาก part ที่แล้วนะ เพราะว่าผมเนี่ย เหมือนตกหล่นอะไรบางอย่างไปนะ ข้อมูลสำคัญเลย คือ ตอนที่ผมกำลังอัด part 11อยู่เมื่อกี้เล่าให้ฟังก่อน คือมันเหมือนมี item บางอันที่ผมไม่ได้เก็บไป แล้วมันทำให้ไม่สามารถที่จะหา item อีกอันนึงต่อได้ นะครับ มันเป็น item ที่สามารถที่จะ ทำพิธีกรรมในการชำระล้างบาปอะไรสักอย่างนี่แหละครับ ซึ่ง มันก็คือต้องได้มาจากคุณแชนนั่นเอง อ้าว ได้มายังไง ผมเนี่ยไปทำแชนตายนะครับแต่ คราวที่แล้วอ่ะถ้าใครยังไม่ได้ดูคือผมทำแชนตายเพราะว่า ไม่ได้เก็บธูปมานะครับ ซึ่งตอนแรกเราต้องเก็บธูปมาก่อนนะ เพื่อที่จะไม่ให้แชนตายเป็นยังไงเราไปดูกันเลยดีกว่า ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับ ก่อนอื่นเนาะ โทรหาแชนก่อนเลยมา เอาใหม่ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ รี ถือว่ารี ดมยาดมก่อนเลย โดบโดบ ฮัลโหล ฉันเชื่อใจพวกมือปราบวิญญาณไม่ได้อีกต่อไปแล้ว แต่คุณแชนอาจจะเป็นความหวังเดียวที่สามารถพาฉันออกไปจากห้องนี้ได้คงต้องลองเสี่ยงดูแหละนะ คุณเป็นคนเดียวที่รับสายหนู คุณอยู่ไหนอะ อยู่ใกล้ๆโรงพยาบาลน่ะ หนูถูกขังไว้ที่ห้องที่โรงพยาบาล คุณช่วยพาหนูออกไปได้ไหม ดูเหมือนว่าฉันจะไปที่โรงพยาบาล ฉันต้องเดินอ้อมไปหน่อยนะ แต่เดี๋ยวก็คงถึงแล้วล่ะ อ้อมอีกแล้วอะผมอ้อมอีกแล้วอะ ขอบคุณมากๆนะ คือหนูติดอยู่ที่ห้องตัดไปเลย มาเหมือนเดิม วาง
미네 양, 여기 있어요?
มีนะ เธออยู่ข้างในหรือเปล่า หนูอยู่ข้างในค่ะ
여기에 요.
<laughs>
<laughs> เธอมาอยู่หัวเดียวกระเทียมลีบแบบนี้ได้ยังไงเนี่ย กระเทียมลีบ หมายถึงอยู่ตัวคนเดียวน่ะ ไร้ที่พึ่งพา แล้วทำไมต้องเป็นกระเทียมล่ะ ก็เป็นคำถามที่ดีนะ จริงๆฉันก็ไม่รู้เหมือนกัน บางทีสำนวนพวกนี้มันก็แปลกๆแบบนี้แหละ เธอมีเรื่องอะไรที่ต้องทำก่อนที่พวกเราจะออกไปจากที่นี่ไหม ไม่ หนูพร้อมแล้วเราออกไปกันเถอะ โอเค การออกจากที่นี่นะมันจะยุ่งยากนิดหน่อยนะ ไว้เราออกจากตัวอาคารแล้วฉันอธิบายให้ฟัง ไปกันเร็วๆเลยเพราะเราอ่านบทสนทนานี้ไปแล้ว แต่ผมจะอ่านให้อีกทีนะครับสำหรับใครที่แบบ ยังงงๆอะไรอยู่ ขอบคุณนะคะ หนูนึกว่าต้องติดอยู่ในห้องนั้นทั้งคืนซะแล้ว ตอนนี้พวกเราเหลือเวลาไม่มาก ซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายกำลังจะเริ่มทำพิธีบูชายัญโลหิต เซโฮรู้ว่าเขาใช้เครื่องรางเป็นตัวล่อให้ยองโฮกลับไปที่โรงเรียนเซฮวาได้ เราต้องหยุดเรื่องนี้ให้เธอนะมีนาไม่ว่าจะต้องแลกด้วยอะไรก็ตาม เราต้องหยุดเธอให้ได้ผมอ่านอีกแล้วคุณแชน หนูรู้ว่าคุณเพิ่งจะช่วยหนูมาแต่ตอนนี้หนูไม่สามารถเชื่อใจพวกมือปราบวิญญาณได้จริงๆเซโฮบอกหนูเรื่องที่พวกคุณวางแผนจะฆ่ายองโฮ เขาเป็นเพื่อนสนิทของหนูและหนูไม่มีวันจะปล่อยให้เกิดขึ้น เด็ดขาดหนูคิดว่าถ้าเราต้องแยกไปคนละทางมันน่าจะดีกว่านะ ทางที่เธอจะกลับไปโรงเรียนเซฮวานั้นมีอยู่แค่ทางเดียวและมันก็เต็มไปด้วยเงาวิปลาส ถ้าเธออยากกลับไปที่นั่นพวกเราก็ต้องสามัคคีกันก่อน เธอกลับไปเองไม่ได้แน่ถ้าไม่มีฉันช่วยนะ หนูมาไกลขนาดนี้ได้ด้วยตัวคนเดียวนะ และนั่นก็น่าประทับใจมาก ซึ่งแต่ฉันคนเดียวที่รู้วิธีเนี่ยฝ่าดงเงาวิปลาสพวกนั้น พวกเราทั้งคู่ต่างต้องการที่หยุดซิสเตอร์ผู้ชั่วร้ายเธอไม่ลองเชื่อใจฉันดูหน่อยเหรอฮะ ก็ได้แต่อย่าได้คิดจะแตะต้องยองโฮแม้แต่ปลายนิ้ว ตกลงตามนั้นไปกันเถอะ อ่ะไปดูกันว่าจุดเปลี่ยนมันอยู่ตรงไหนนะครับ มีแค่ทางนี้ทางเดียวเท่านั้นแหละ พวกมันอยู่เยอะแยะเต็มไปหมดเลยและแผนของคุณคืออะไร จางมีบอกว่าสุดท้ายแล้วยังไงคืนนี้เราก็ต้องได้ใช้ธูปวิญญาณนี่ มันเอาไว้ใช้ทำอะไรหรอ การจุดธูปจะทำให้เงาวิปลาสพวกนั้นสงบลงและฉันคิดว่าแค่ธูปก้านเดียวก็น่าจะพอให้เราเดินผ่านพวกมันไปได้ที่เหลือก็ภาวนาให้ทุกอย่างราบรื่นแล้วก็อยู่ใกล้ๆฉันเอาไว้นะ ต่อยาวๆ ธูปวิญญาณก็จะหมดก้านแล้ว คุณแชน หนูเพิ่งนึกขึ้นมาได้ถ้าเป็นธูปอันนี้ล่ะคะจะใช้ได้เหมือนกันไหมก็คือจำได้ไหมครับที่เหมือนกับว่าเราไปเจอจางมีครั้งแรกที่จางมีกำลังซื้อธูปวิญญาณอยู่นะแล้วธูปวิญญาณมันหมด คือจางมีมีอยู่กับตัวหนึ่งอัน ซึ่งมันหมดเพราะว่าแชนเนี่ยน่าจะอยู่กับแชนอีกหนึ่งอันโอเคก็รวมกันเป็น2อันพอดีนะครับประมาณนั้น อ่าฮะแล้วเราก็มันไอ้ธูปวิญญาณเนี่ยมันตกอยู่กับศพจางมีเลยที่จางมีโดนกระซวกอ่ะซึ่งตอนนั้นเนี่ย ผมไม่ได้ไปสำรวจตรงนั้นคือผมนึกว่ามันจะไม่มีอะไรแล้วผมก็เลยไม่ได้เข้าไปในห้องที่จางมีโดนกระซวกอีกสักทีนึงเลยนะครับซึ่งปรากฏว่ามันมีธูปตกอยู่ ก็เก็บมาใช้นี่แหละมัน เนี่ยมันทำให้มันเปลี่ยนเนื้อเรื่องได้ขนาดนี้เลยอ่ะโอ้โห
Oh, Mina!
โอ้เธอเพิ่งช่วยชีวิตเราทั้งคู่จุดธูปเลย เนี่ย แล้วแชนก็จะรอดนะครับ นี่ไงเป็นไง หนูไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเราจะผ่านอะไรแบบนั้นมาได้ เออ เธอจะว่าอะไรไหมถ้าเราจะหยุดพักกันสักแป๊บนึงน่ะฉันหายใจไม่ทัน ถ้าไม่ได้ธูปวิญญาณอีกก้านที่เธอมีแล้วก็พวกเราคงกลายเป็นโจ๊กไปแล้ว โจ๊กเหรอคะ ตายไง จริงด้วยพวกเราเกือบตายกันแล้วตลกดีนะเมื่อไม่กี่ชั่วโมงก่อนหน้านี้หนูเครียดเรื่อง หนูเครียดมากที่สุดท้ายก็อะไรวะ ก่อนหน้านี้หนูเครียดมากที่สุด ที่สุดยังเป็นเรื่องผลสอบอยู่เลย What the fuck คุณทรงบอกฉันว่าทุกคนเป็นกังวลเรื่องผลสอบของตัวเองมาก คนอเมริกันอย่างพวกเรานะชอบมองว่านักเรียนเกาหลีนะมีระดับการแข่งขันที่สูงมากมาตรฐานที่นี่ก็เลยสูงเป็นบ้าเลย แต่ไม่ใช่ว่าเธอจะเป็นนักเรียนคนเก่งของคุณทรงหรอกเหรอฮะ ตอนที่เขาจัดประชุมต้อนรับฉันน่ะคุณทรงก็ชมเธอใหญ่เลยนะ รู้จักผลสอบของหนูแล้วหนูไม่ค่อยเห็นด้วยเท่าไหร่นะ ผลสอบอะไรเหรอ ผลสอบวิชาภาษาอังกฤษของอาจารย์ซงนั่นแหละ โอ้โหเธอได้คะแนนเท่าไหร่น่ะฉันชักอยากจะรู้แล้วสิ คุณรู้อะไรไหมเรื่องนั้นมันไม่สำคัญหรอกชีวิตคนเรามันสั้นเกินกว่าที่จะมาเครียดหรือเป็นกังวลกับเรื่องอะไรแบบนี้ คืนนี้หนูเจออะไรมาเยอะแล้วเรื่องคะแนนสอบนะเทียบกับเรื่องที่เกิดขึ้นในคืนนี้ไม่ได้หรอก ฉันชอบความคิดเธอนะมินนะก่อนที่พวกเราจะแยกกันฉันอยากจะให้เธอเก็บอันนี้เอาไว้หน่อยนะ คิดซะว่าเป็นของขวัญแทนคำขอบคุณที่ช่วยฉันเอาไว้เมื่อกี้กันแล้วกันนะ นี่คุณเป็นโจรขโมยเพชรเหรอคุณไปเอามันมาจากไหนน่ะ มันคือทับทิมสีเลือด ฉันได้รับมอบหมายภารกิจให้ไปตามหามันมาน่ะ คุณตามหาเจ้านี่ทั้งคืนเลยเหรอ มันเป็นชิ้นส่วนสำคัญของไสยวุธ เก่าแก่ที่มีชื่อว่ากริชพระจันทร์ซึ่งเป็นกริช เงินประเภทอึนจังดูกริชที่มีลักษณะเฉพาะตัวของเกาหลีธุรกิจจะไม่สมบูรณ์ถ้าไม่มีมัน ก่อนหน้านี้หนูได้ยินเยซอนกับคุณพ่อมินซูพูดถึงมันอยู่อะ น่าเสียดายที่กริชพระจันทร์จะแสดงพลังที่แท้จริงออกมาได้ก็ต่อเมื่อผู้ที่ถือครองกริชนั้นมีสายเลือดของนักเสียเวทที่แท้จริงอยู่ พอไม่มีจางมีแล้วมันก็กลายเป็นของที่ไร้ประโยชน์ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นอย่างน้อยๆหนูก็มีของที่ทำให้นึกถึงคืนบ้าๆนี้เก็บไว้ดูอยู่กับตัวแล้วขอบคุณนะ บางทีเราอาจจะได้เจอกันที่นั่นอีกก็ได้นะระวังตัวด้วยละมีนะ ดูเหมือนว่าพิธีบูชายัญโลหิตจะเริ่มขึ้นแล้ว ฉันต้องไปช่วยยองโฮ โอเค ที่นี่มันเงียบแปลกๆอย่างกับว่าช่วงลมสงบก่อนพายุจะเข้าเลย โอเคครับโดยรวมก็คือเนื้อเรื่องหรืออะไรต่างๆนานาเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมอยู่เหมือนคราวที่แล้วเหมือน part ที่แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมขอมาดำเนินต่อหลังจาก นั้นเลยแล้วกันนะครับหลังจากที่เราเข้ามาในห้องนี้แล้วนะครับมาดูกันว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับหนีจานมานะ เฮ้ย อาจจะพังประตูเข้ามาตอนไหนก็ได้ต้องหาที่ซ่อน โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนับเวลาถอยหรอก นับเวลาถอยหลังด้วยเฮ้ยเดี๋ยว โอ้อันนี้ไงนี่ไงเนี่ย ไอ้หลบไม่ได้ เฮ้ย เฮ้ย อันนี้อะไร เทียนไม่เดี๋ยว ตุ๊กตาเหรอ ตุ๊กตาอะไรมันอยู่ตรงนี้เอ้ยมันมี สัญลักษณ์สีแดงเดี๋ยวคุ้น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  ไหนวะนะอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยอยู่ไหนเอ่ยหันไหมเนี่ยหันไหมเนี่ย นี่ไงนี่ไง ยืนตรงกลางจุดเทียนโอเคโอเคแค่นี้ ตรงนี้เหรอจุด เฮ้ย เอ้า นั่นอะไรกันน่ะ เอ๊ะ อยู่ๆทุกอย่างมันก็เงียบเป็นเป่าสาก งงเลย ทำถูกได้ไงวะเนี่ยโลก
이 거
กระจกนี่มันดูเก่าจังเลย
것 같은데 거울이 대체 왜 여기 있는 거 지?
ทำไมกระจกถึงมาอยู่ตรงนี้ได้นะ
붉은 달빛
แสงของพระจันทร์สีเลือด
혹시
มัน อะฮะ
수미 씨!
พักซูมีเธอคือผู้หญิงที่อยู่ในรูป
사진 속에 있던 사람 당신이죠?
แล้วก็ในนิมิตของฉัน เอ๋
제가 이걸 갖길 원하시는 건가요?
เอ๋เธออยากให้ฉันเก็บนี่ไว้เหรอ เดี๋ยวสิ
이게
อะ
유령자군단이 찾
นี่ใช้ไสยวุธที่พวกมือปราบวิญญาณกำลังตามหาอยู่หรือเปล่านะ หืม กิจพระจันทร์ ธุรกิจนั้นซ่อนอยู่ในฝักที่มีลวดลายสวยงามแล้วทำไมเราถึงได้มา นั่นไหนบอกว่าซูมี เอากริดให้กับคนที่ เขาเรียกว่าไง คนที่มีสายเลือดไม่ใช่หรอ ซึ่งก็น่าจะเป็นจารย์ซงหรือเปล่า เอ๊ะ เดี๋ยวเราเอาให้เรา ได้ ทุกอย่างเงียบไปหมดรวมถึงหนังสือหาย แล้วก็ไอ้คัมภีร์ปกรณัมเรานี่ก็ อันนี้เหมือนกันหาย ไปไหนไม่รู้ เอ๊ะ ฉันว่าแล้วเธอต้องเจอที่นี่จนได้ เยซอนเธอรู้อะไรเกี่ยวกับห้องนี้งั้นเหรอ สถาบันเซฮวานั้นเก็บกระจกของพระเจ้าแทโจไว้ ในห้องที่ถูกล็อกเป็นอย่างดีมานานกว่า50 ปีแล้ว เป็นธรรมดาที่เธอจะถูกมันดึงดูดเข้าหานะดูเหมือนว่าเรื่องทุกอย่างจะกระจ่างแล้วล่ะ เธอพูดถึงเรื่องอะไรกันเนี่ย กระจกนั่นเป็นไสยวัตถุที่ทรงพลัง ที่ถูกถือครองโดยพระมเหสีจอกบังตั้งแต่สมัยเมื่อเนิ่นนานมาแล้วและดูเหมือนว่าเธอก็น่าจะรู้ฟังก์ชันพิเศษของมันแล้วนี่ ฉันเห็นอะไรบางอย่างในกระจก มันไม่ใช่แค่ภาพสะท้อนธรรมดา ฉันเจอผู้หญิงที่อยู่ในจี้ห้อยคอของยองโฮ คนส่วนใหญ่รู้จัก ชื่อของเธอในนามท่านประธานแห่งสถาบันเซฮวาสำหรับพวกเรามือปราบวิญญาณพวกเธอคือท่านรัฐมนตรี ส่วนฉันเรียกเธอว่าพักซูมี พักซูมี ประธานของสถาบันเซฮวานั้น เธอน่าจะแบบแก่แล้วนี่ เธอไม่ใช่น่าจะใช่พักซูมีคนเดียวกับที่ฉันเห็นในนิมิตนะ แถมฉันยังเห็นเธออยู่ที่นั่นกับพักซูมีด้วย หมายถึงเยซอนนะครับ เอาจริงดิ ถ้านั่นคือรูปถ่ายของพักซูมีจริงๆ ก็หมายความว่าเธอ มีนา ฉันมักจะถามตัวเองอยู่เสมอว่าซูมีเห็นใครในกระจกของพระเจ้าแทโจ ปริศนานี้เหลือจิ๊กซอว์ที่หายไปเพียงแค่ชิ้นเดียวเท่านั้น ซูมีได้ให้มันกับเธอหรือเปล่า เธอมีกริดพระจันทร์อยู่กับตัวใช่ไหม เธอหมายถึงเจ้านี่น่ะเหรอ เธอรู้ไหม ฉันสงสัยเรื่องเธอตั้งแต่ตอนก่อนหน้านี้ ที่ฉันได้ยินว่าเกิดอะไรขึ้นกับจางมี แล้วก็แต่ฉันก็ยังไม่ค่อยแน่ใจแม้กระทั่งตอนนี้ เช่นเดียวกับพักซูมีและผู้ถือครองคนอื่น มีเพียงแต่ผู้สืบทอดสายเลือดของนักไสยเวทเท่านั้น ที่จะใช้งานมันได้ กริดนั่นเป็นของเธอแล้ว หา แต่ฉันไม่ใช่นักไสยเวทนะ อย่ามาพูดบ้าๆนะ เธอใช้กระจกของพระเจ้าแทโจ กระจกที่มีเพียงนักไสยเวทเท่านั้นที่ใช้ได้ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญที่เธอถูกดึงเข้ามาในมิตินี้ การเจอกระจกนั่นก็ไม่ใช่เรื่องบังเอิญเช่นกัน โอ้ และนั่นไม่ใช่แค่อย่างเดียวที่เชื่อมกันระหว่างเธอกับซูมี นามสกุลของพวกเธอสองคนทั้งเธอและซูมีต่างก็มาจากตระกูลพัก เออว่ะ พักซูมีกับพักมินา ใช่ปะ เออว่ะ ไม่มีทางน่ะ ถ้าเขาเป็นญาติฉันจริงๆ เธอก็น่าจะฉันก็น่าจะเคยได้ยินสิ นี่ไม่ใช่ละครเวทีนะเยซอน เธอรู้ไหมว่าเขามีชื่อเสียงขนาดไหนน่ะ ถ้าฉันมีญาติที่รวยขนาดนั้นอย่างน้อยๆพ่อฉันก็น่าจะเคยเล่าให้ฉันฟังบ้างสิ มันอาจจะมีเหตุผลบางอย่างที่ทำให้พ่อของเธอนั้นตัดสินใจเก็บเรื่องนั้นไว้เป็นความลับจากเธอก็ได้นะ มีนา ครอบครัวของเธอน่ะซ่อนความลับไว้หลายอย่าง เอาเถอะ ฉันคิดว่าคงไม่ได้มีแค่ครอบครัวของฉันที่มีความลับอยู่ฝ่ายเดียวหรอกเยซอน เซโฮบอกฉันแล้วว่าพวกมือปราบวิญญาณวางแผนที่จะฆ่ายองโฮ เดี๋ยวก่อน เธอพูดเรื่องบ้าอะไรของเธอน่ะ มินา โอ้ตายละ ยองโฮ ฉันอยู่ที่นี่ไม่ได้แล้ว ลาก่อนนะ เยซอน อ้าว แล้วก็ไปเลย โอเค save ก่อน เห็นไม่ได้ save ไว้ก่อนเลย โอเค แล้วก็เราน่าจะเหลือ task อะไรบ้าง อ่ะ คือ อ๋อ ห้องนี้ผมยังไม่ได้เข้าหรอ ห้องนี้นะครับ เอ้ย ไม่ใช่ ห้องนี้ ห้องนี้ ห้องนี้นะครับ นี่เลย ห้องนี้เลย คือห้องที่มันมี อ่ะ ผิดห้อง ถูก แวบ น่าจะห้องนี้นะครับ โอเคห้องนี้แล้วก็เข้าไป เราต้องมาแก้ไขปริศนานะครับ ปริศนา โอเคนี่เราอ่านไปแล้วข้ามไปเลย ปริศนาที่เราอยากว่าก็คือประตูนี่นะครับคือ เราเข้าไปได้ยัง น่าจะเคยเข้ามาแล้วนะ ก็คือบานที่part ที่แล้วผมเคยเข้ามาหรือยังวะแต่ไม่แน่ใจนะครับมันก็คือโดยรวมก็คือการต้องแก้ไขปริศนาประตู เล่าย้อนนิดนึง ประตูวันที่4นะครับเราต้องเข้าตามที่นักจดบันทึกบอก ประตูที่3แล้วก็ประตูที่5ก็คือประตูนี้ อันนี้ผมจำได้ โอเค เสร็จปั๊บเราก็ต้องถามคนนี้ดู โอเคแล้วเราต้องเข้าประตูไหนวะไม่รู้เข้ามั่วแล้วกัน โอเค ห้องเก็บศพของเรียนโรงพยาบาลเซวานี่นาเซโฮจับตัวพวกเรามาที่นี่สินะ พ่อมินซูหนูขอโทษนะคะ กว่าจะมาได้คือจะบอกว่ามัน ใช้เวลานานมาก คือผมจนผมต้องหยุดพักไปสักแป๊บนึงแล้วผมก็กลับมาอัดใหม่อ่ะ ไม่ใช่แป๊บนึงแบบแป๊บนึงแบบแป๊บนึงจริงนะคือแป๊บนึงประมาณเป็นอาทิตย์อ่ะ โอ้คือโดยรวมคือมันต้องเข้าประตูภายใน3ครั้งเนี่ยเปิด3ครั้งแล้วต้องมาห้องนี้เลยอะไรประมาณนั้นนะครับคือถ้าเปิด3ครั้งปุ๊บไม่ได้ยังวนเวียนอยู่ก็ต้องกลับไปที่ห้องแรกใหม่แล้วเริ่มต้นใหม่เลยนะครับ โคตรยากโอเคในที่สุดก็มาแล้ว ฉันรู้ว่าพวกมือปราบวิญญาณต้องการที่จะทำร้ายยองโฮแต่คุณพ่อมินซูไม่สมควรจะต้องมาตายแบบนี้ โดนซวกก็สิเดี๋ยวนะ ขวดน้ำมนต์นั่นสำคัญกับเขามากนี่นะ ฉันสงสัยจังว่า นี่ไง เอาละเราได้รับน้ำมนต์แห่งการชำระล้าง เท่ากับว่าไอ้ตัวนี้มีโน้ต โอเคขอบคุณมากเลยที่มี โน้ตดีๆแบบนี้ให้อย่าลืม save นะครับทุกคน save ไหนดี2แล้วกันเอ๊ะเดี๋ยวอันสุดท้ายเลย ดีปะ อันที่2เลย โอเคก็เท่ากับว่าเราเนี่ย มี item ในการทำการชำระล้างครบแล้วสินะ ก็คือมี ruby อันนี้1อัน แล้วก็นี่ไง แล้วก็กริดพระจันทร์แล้วก็น้ำมนต์แห่งการชำระล้างแล้ว ธูป ไปเอาจากไหนวะ ธูปเราต้องไป หาเอาข้างหน้าวะ ไม่ได้ อ่ะฮะ ตอนนี้เราก็ต้องไปสถานที่ประกอบพิธีกรรมบูชายันโลหิต ไป คือแบบเล่นเอาซะงงอ่ะงงแบบงงจัดอ่ะ โอ้ยเหนื่อย เนี่ย ที่ที่เราจะไปก็คือหมดแล้วนะ อาคารนี้หมดละแสดงว่าต้องกลับไปที่เขาเรียกว่า นี่ไง เราต้องกลับไปที่โรงยิมต่อ ซึ่งเดี๋ยวมันมีตัวดักเราสองตัวมันวิ่งเร็วขึ้นอะ ตัวสองตัวนี้มันวิ่งเร็วขึ้นมาก นี่ฟุบโอเควิ่ง วิ่ง แค่นี้ก็รอดแล้วเอ้ยเอ้ยลงล่างลงล่าง กดผิดกดผิดเลย ลืมไปว่ามันต้องลงมาชั้นนึงกัน ต้องผ่านห้องนี้อีกแล้วเหรอ ดูเหมือนกันว่าอยู่ตรงไหน นั่นไงตรงนี้ไง ไม่ได้แอมโอ้โห คือจริงๆที่เห็นแบบลงต่อๆกันนี่คือผมก็แอบพักไปนานอยู่เหมือนกันนะ คือก็อย่างที่บอกว่า ไปที่นี่นะครับ ผมไปที่ ต่างจังหวัดมา แล้วคือผมไม่ได้เตรียมแบบเตรียมคลิปไว้อะแบบอัพตอนที่ผมไม่อยู่อะ ปั๊บ เอ๊ะ เป็นไงบ้างจ้าเฮอร์ไมโอนี่สนุกกับการเดินทางข้ามเวลาของเธอไหม ดายอน ฉันเป็นห่วงเธอมากนะรู้ไหมว่าแต่เธอทำอะไรเนี่ย เธอกำลังตามหายองโฮอยู่ใช่ไหมล่ะ พอดีตอนนี้เขายุ่งอยู่น่ะ จะว่าไปข้างในโรงยิมนี่แบบมีเสียงดังโวยวายอะไรกันก็ไม่รู้สงสัยจังว่าเกิดอะไรขึ้นข้างในนั้นกันนะ ยองโฮอยู่ข้างในงั้นเหรอฉันต้องไปหาเขาข้างในนั้นนะ ฉัน ช่วยฉันผ่านมยองกิวไปหน่อยสิขอร้องล่ะ ไม่ต้องห่วงเรื่องมยองกิวหรอกเจ้าหมอนั้นมันโง่เกินกว่าที่จะรู้เรื่องอะไรทั้งนั้นแหละ ฉันคิดว่าพวกเราน่าจะมาเคลียร์กันดีกว่านะเธอช่วยฉันแล้วฉันจะช่วยเธอ เฮ้ย ฉันทำในสิ่งที่ฉัน ที่เธอต้องการไปแล้วนะนี่ไม่ใช่เวลาที่จะมาอย่าเพิ่งรีบสิพวกเรายังมีธุระที่ไม่ได้สะสางกันนะเธอกับฉันน่ะ ฉันยอมรับเลยว่า เธอน่ะดูเปลี่ยนไปมากตอนแรก ที่เธอเพิ่งหลงเข้ามาในโลกนี้น่ะ ตอนนั้นเธอยังเป็นยายงั่งขี้ขลาดตาขาวอยู่เลยฉันคิดว่าตอนนี้เธอน่าจะพร้อมแล้วล่ะ พร้อมสำหรับอะไร ก็แบบ พร้อมสำหรับแบบการทดสอบไง แบบการทดสอบที่จะแสดงให้เห็นว่าเธอน่ะเปลี่ยนไปแล้วจริงๆครั้งนี้น่ะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับตัวเธอเองแล้วนะ ไว้เจอกันนะจ๊ะ What คราวนี้เธออยากให้ฉันทำอะไรกันนะ ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าต้องเริ่มจากตรงไหน เอ๋ ผมเดาเลย เดาว่าน่าจะภายในโรงยิมนี่แหละนะเดี๋ยวขอจิบน้ำกันมาถึงก็คอแห้ง สดชื่นดีจริงๆเลย นึกถึงสิ่งที่ดายอนต้องการมันต้องการอะไรวะ ก็นั่นน่ะสิ สิ่งที่ดายอนต้องการ หรือเราจำเป็นต้องอ่านโน้ตของดายอนก่อนวะ จะว่าไปแล้วโน้ตมันก็ครบ หลายอันอยู่นะ ถ้า part นี้ไม่ได้จบ part หน้าผมจะอ่านให้แล้วกันนะครับ อ้าวทำไมไม่อ่าน part นี้เลยผมมันครึ่งครึ่งกลางๆไปแล้วดิ <laughs> ลุ่มๆดอนๆไปแล้วเหมือนกันไม่แน่ใจนะ โอเค แสดงว่าต้อง searching area เอาละ โอเค save ไปก่อนนะครับ จะพยายามไม่ save ทับไฟล์เดิมเอ้ยไฟล์เดิมอะไรวะไฟล์เดิมเพราะว่ากลัวแบบ เดี๋ยวมีปัญหาต้องได้กลับมาอัดใหม่อีกเมื่อกี้เสียงอะไรเอ๊ะเฮ้ยของ นี่มันกระเป๋าเสื้อผ้าของดายอนนี่นา รหัสล็อกเกอร์ของดายอนเอาแล้ว อะไรวะ อันนี้อ่านไปแล้ว กระเป๋าล็อกเกอร์เหรอ ห้องล็อกเกอร์มันเนี่ยอยู่ข้างๆนี่ไง น่าจะใช่นะ ห้องนี้หรือเปล่า ก็ไม่น่าใช่อีกเหมือนเดิมหรือเปล่า อันนี้ก็อ่านไปแล้ว โอเคอ่านไปแล้วอ่านไปแล้ว นั่นไงผมแม่งไม่ดูอีกเอง มันอยู่อีกฝั่งหนึ่งนะ โอเคตรงนี้เอาไปแล้วนะ รู้สึกช่วงนี้ไม่ค่อยได้เจอจานเลย เงียบดีจัง เราเล่นระวังเกินไปหรือเปล่า เจอบ้างก็ได้นะบางทีอะ อยากโดนไล่บ้างเหมือนกัน <laughs> คนมันเซียนอะ นี่ไงไม่ยอมกิวหวังว่าจะผ่านไปได้ โอเคโดยที่ไม่ต้องคุยกับมัน ไม่อยากคุยกับมันเลย ลบ ห้องล็อกเกอร์ต้องเข้าไปข้างใน ส่วนของมันขาดอยู่ช่องนึงแล้วเหลืออยู่ 2,000 ซื้อไว้ก็ไม่เสียหายเพราะมันก็ใกล้จะจบแล้วนะผมคิดว่า ถ้าเข้าไปตรงสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นี้ก็น่าจะใกล้จบแล้วแหละ โอเคเป็นว่าซื้อแค่ขนมห่อเดียวก็พอ น่าจะเพียงพอสำหรับของเราในวันนี้ เอาละห้องนี้ใช่ไหม ที่นี่คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของผู้หญิง ภาคเรียนที่แล้วฉันกับดายอนมีคาบเรียนพละด้วยกัน พวกเราผ่านอะไรมาด้วยกันมาเยอะ นั่นสินะ เข้ามาตอนแรกไม่มีอะไร ซึ่ง คราวนี้แหละ ตัวล็อกเปิดออกทำให้คุณสามารถเปิดล็อกเกอร์ได้ ว้า ย้อนเวลา โอ้โอ
야, 야.
เอ้เธอคงไม่คิดว่าพวกเราจะลืมสิ่งที่เธอทำไว้ก่อนหน้านี้ใช่ไหม ดูนี่สิ ยายนี่ซื้อ sport bra มาใหม่ sport bra มาใส่อกไข่ดาวอย่างหล่อนจะต้องใส่อีกเหรอฮะอุ้ย
헐.
โดนบูลลี่เฮ้ยดูที่หลังของเธอสิน่าเกลียดชะมัด
그거 여드름이야.
อะไรนี้เนี่ยเธอเป็นโรคผิวหนังเหรอยายเด็กใหม่
두드 러기야.
โห โดนบูลลี่อ่ะ ดายอนโดนบูลลี่โดนเพื่อนบูลลี่แบบหนักมากเลย ใจนั่นนะเพิ่งเดินออกไปอย่าไปใกล้มันเชียวนะ ทำไมอ่ะ ทำไมคิดที่เขาพูดกันเหรอรุ่นพี่เขาบอกกันมาว่าเจนนั่นเป็นโรคผิวหนัง ถ้าเข้าไปใกล้เดี๋ยวจะติดโรคเอานะกระซิบกระซาบโอ้แล้วก็ปากต่อปากเลยนะ ยายขี้เรือน ยายขี้เรือน
두드러기? 야야, 그걸 말하면 어떡해?
ตุ๊กแก
어이.
เอ้ยยายขี้เรือน อะไรของแกวะไม่ยองกิวอย่ามาเรียกฉันแบบนั้นนะ เธอรู้ไหมว่ายายขี้เรือนนั้นติดเชื้อเอดส์นางนั่นน่ะชอบมั่วไปทั่วเธอก็รู้ว่าฉันหมายถึงอะไร
암튼 밤에 새벽에 봤다니까.
ฉันไม่แปลกใจเลยฉันคิดว่าก่อนหน้านี้ฉันเห็นเธอเดินออกมาจากโรงแรมแถวๆสถานีรถไฟเซวาเมื่อวันก่อนด้วยนะ
쟤 그거 아니라는데? 야,
โชโกกะโร รันเต
맞다고 하는 애가 세상에 어디 있냐?
ฉันทำงานวันละ4 ชั่วโมงเลย14 ชั่วโมงเลยนะอย่างน้อยๆแกก็น่าจะหัดเตรียมชาให้ฉันสักแก้วบ้าง หยุดเดี๋ยวนี้นะนี่คุณทำอะไรกับเด็กน่าสงสารคนนี้นะไอ้โง่เอ้ย อ้าว นี่คือ อย่าบอกว่าที่บ้านนะ อ๋อแล้วมาหาหมอ ไม่ต้องเป็นห่วงนะดายอน ในอีกไม่กี่เดือนแผลไฟไหม้พวกนี้ก็จะจางลงไปจนแทบจะมองไม่เห็นแล้วล่ะ
고마워.
เฮ้ดายอนฉันแค่อยากจะบอกว่า ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ช่วยฉันไว้จากพวกรุ่นพี่เกเรพวกนั้นน่ะ อย่าไปพูดถึงมันเลยถ้าฉันเป็นเธอฉันก็คงช่วยถ้าเธอเป็นฉันเธอก็คงช่วยไปฉันแบบนั้นเหมือนกันใช่ไหม แน่นอนอยู่แล้วผู้หญิงอย่างเราควรจะสามัคคีกันไว้นี่นะ เมื่อไหร่ก็ตามที่เธอต้องการความช่วยเหลือจากฉัน เธอไว้ใจฉันได้เลย
언제든 도와줄게.
เธอไว้ใจฉันได้เลย
어?
ดายอน ไดอารี่ถูกวางเอาไว้ในล็อกเกอร์ ฉันควรจะอ่านมันดีไหม มาถึงขนาดนี้แล้วยังก็ต้องอ่านวะ ฉันมักจะเป็นกังวลเรื่องร่างกายของฉันเสมอตั้งแต่เรื่องเกิดเรื่องครั้งนั้นฉันพยายามที่จะมองโลกในแง่ดีมาโดยตลอด แต่มันไม่สำคัญแล้วล่ะเพราะอย่างมันพังเละเทะไปหมดแล้วในคาบพละ ฉันพูดอะไรไม่ออกฉันรู้สึกอับอายมากฉันอยากจะตายไปให้พ้นๆหรือบางทีฉันอาจไม่ควรมีชีวิตอยู่ต่อไปจริงๆก็ได้ ใครจะคิดถึงฉันกันล่ะ ฉันเห็นมินนาเป็นเพื่อนของฉันมาตลอดแต่มันถึงเวลาแล้วล่ะที่ฉันจะต้องยอมรับความเป็นจริงสักที ฉันอยู่เคียงข้างมินาเสมอ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่เธอสุขหรือทุกข์ แต่ท้ายที่สุด ฉันกลับไม่สามารถหวังให้มินาช่วยเหลืออะไรฉัน เหมือนที่ฉันช่วยเธอมาได้ตลอดเลย
정말 미안해.
ที่ผ่านมา เธอคงเจ็บปวดมากสินะ ดายอน ฉันบอกกับเธอให้เธอไว้ใจฉัน แต่ฉันกลับหนีทุกครั้งที่เธอมีปัญหา ฉันไม่ควรทำแบบนั้นเลย ตอนนี้ฉันเข้าใจทุกอย่างแล้ว ฉันได้แต่หวังว่าเธอจะเห็นว่าตัวฉันในคืนนี้เปลี่ยนไปจากเดิมแค่ไหน ฉันจะไม่ผิดคำสัญญาอีกแล้ว ฉันจะบอกความในใจของฉันให้กับมยองกิวที่นี่ ตอนนี้เลยด้วย เพื่อที่พวกเรา และเพื่อตัวพวกเราและเพื่อพวกเราและตัวแหละ เพื่อพวกเราและเพื่อตัวฉันเอง มันคือสิ่งที่ถูกต้อง โอเค โหแต่ น่าสงสารมากดายอนแบบ คือถ้า จินตนาการว่าเรามีเพื่อนอยู่ แต่ว่าเราจะช่วยเพื่อนทุกครั้งเลยนะครับ แต่ก็ไม่ได้จะหวังอะไรแบบกับเพื่อนมาก แต่ลึกๆก็ยังจะหวังว่าเพื่อนเนี่ย ก็ แบบอยากให้ช่วยเราบ้างในบางครั้งที่เราต้องการ อาจจะไม่ใช่ ในเรื่องเฉพาะหน้า อาจจะเป็นเรื่องของทางจิตใจก็เป็นได้นะครับ ที่แบบว่าอย่างน้อยๆก็ อยากให้เข้าใจความรู้สึกบ้างอะไรประมาณนั้นผมก็ไม่พูดไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะในเรื่องนี้ แต่ก็เอาเป็นว่าสำหรับ part นี้ก็ต้องขอพอไปแค่ตรงนี้ก่อนละกันนะครับ ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ